ในข้อที่29ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่ยากนะครับรูปแบบนักเรียนฟังคุณครูนะครับ สมมติว่าเราทำการมองภาพตัวนี้ก่อน นะครับเรามองภาพตัวนี้ก่อนใช่ไหม จาก1ไป1ก็ห่าง0จาก1ไป3ก็ห่าง2 3ไป4ก็ห่าง1 4ไป6ก็ห่าง2อันนี้ห่างเท่าไหร่เนี่ย ห่าง3อันนี้ก็ห่าง1ใช่ไหม แล้วก็ห่าง4ใช่ไหม รู้สึกว่าทำไมมันมั่วๆไงไม่รู้เนาะ0 2 1 2 3 1 4รู้สึกมันมั่วๆใช่ไหม รู้สึกไหมลูกถ้าเรารู้สึกว่ามันมั่วๆนะ ให้นักเรียนลองทำดังนี้ ให้นักเรียนลองทำดังนี้แบ่งเป็น2ชุด ดูตาม แบ่งเป็น2ชุด ก็คือชุดหนึ่งอยู่ข้างบนอีกชุดหนึ่งอยู่ข้างล่างแล้วมันก็เกิดการสลับกันขึ้น เห็นไหมแบ่งเป็น2ชุดนะครับพอเราแบ่งเป็น2ชุดปั๊บเรามาลองดูกันใหม่สิเมื่อกี้มีชุดเดียวยาวๆใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คุณครูแบ่งเป็นกี่ชุด2ชุดพอเป็น2ชุดปั๊บ1กับ3ห่าง2 3กับ6ห่าง3 6กับ6 10ห่าง4คิดว่าตรงนี้ก็คงจะหาได้เพราะเห็นเป็นแนวโน้มแล้วนะครับ ตัวเลขถัดไป นักเรียนดูนะ1ไป4ก็คือห่าง3 4ไป9ก็ห่าง5 5ไป16ก็ห่างเท่าไหร่เนี่ย ห่างเท่าไหร่ ห่าง7ใช่ไหม ทีนี้ต่อไปก็ต้องห่างอะไรเนี่ย ลองคิดดูซิอ้าวเมื่อเสร็จแล้วให้หาค่า A กับค่า B แล้วทำอะไรกัน บวกกัน
แล้ว
อ๋อคุณครูไปดูอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับมีคำตอบไปแก้มาลูกป่าไปแก้มานะครับตอบข้อไหนดี อ้าวเฉลย ตรงนี้2 3 4ตรงนี้ก็ควรจะห่าง5 10บวก5ดังนั้น A ก็ต้องเป็นเลข15 3 5 7ต่อไปก็น่าจะเป็นเลข9วัน16บวก9ก็เป็นเลข25ดังนั้น A บวก B บวกกันนะครับก็เป็นเลข40นั่นเองนะครับวันคำตอบก็คือ40